เอาเขาก็ไปวัดเทียบกัน
หาทุกกันก่อนไปหาสมัยที่เวียงจันทน์
เราลงวัดเที่ยวมือต้มกล้องจะไปแดดไหนกล้อง
ถึงลำโขงที่นั่งลงร้องไห้ถึงกับ
ตรงไหนเขาเนี้ย
ร้องไห้
มันน้อยเดี๋ยวจงไอ้ยังครับเนี่ย
ตรงไหนเนาะ
เอา
เจ้าก่อน
ร้องให้จบไหม
เจ้าก่อนเจ้าก่อน
ถึงลำโพงถึงลำโพงเอาถึงลำโพง
ถึงลำโขงพี่นางงงร้องไห้หาจนทั่วแดนไหนน้องจากไกลนี่หายจำจะข้ามลำโขงหานงเจ้าใจจะข้ามลำโขงไปหาสมัยที่เวียงจันทน์กราบวิงวอนพระธาตุหลวงให้คนช่วยหาจนทั่ว
ก่อนของคนสวย คนสวยจนดัง
แดนไหนน้องจากไกลนี้หายจำจะข้ามลำโขงหานงเจ้าใจจะข้ามลำโขงไปหาสมัยที่เวียงจันทน์ กระจกทอนี้อ้าวอีมังเขาอีก
ที่ตามหาแน่นอนที่ตามหาอีก
อ้าวมันก็อีกที่เป็นอสอตัวเจ้ากันไร ชายได้ชัก ที่เป็นอชอเฝ้ารอรักตลอด
ที่เป็น เราชอบเด็กที่
ตลอดนะวะ
อาจารย์มัมได้ป่ะอาจารย์มัม
เอามาที่มาเป็นแบบที่จำมันที่
มามาสิ
จำ มาเป็นเส้นพี่แต่มาน้องมา เร็วเร็วไวไวมารักกันใหม่อย่าเพิ่งลา หัวใจชายบางขอเชิญเราจังมาดังตีลากามาได้มาเที่ยวมาเป็นมาเดียของพี่ก็มา มาไล่ลอยวน
ก็
โอ้มันไม่ดนตรีดนตรีมันนี่เอาเรื่องดนตรี คนที่ดนตรีล่ะเขาเลยว่ามาไล่ลอยวนเคยครอบจนรถก็ได้เขาเนี่ยคนดนตรีคนนี้เนี่ย
อ่ะ มาลอยลอยวน
เออ ธรรมดามันไม่ดนตรี
แท้แท้แท้
มาไล่ลอยวนเคยของจนล้นคอชายมาไล่น้ำใจของแฟนคอยให้เขาว่าที่สุดสักเสียงมีดนตรีอยู่อ่ะ ว้าย
แต่ลอกไปลอกมา
ยายดนตรีเอ้าไม่ได้กินเหล้าเจ้าลองมาเลย
ลอกมาเลยโอ้ย กำลังมัน
เราไม่ทะเลไม่เป็นลิงเถ่า
กำลังสิได้คลิปอยู่เลย
มันเป็นน้ำ
จงไว้ก่อน
มันเป็นโอ้ยโยมแมงไอ้ซ้ำนี่คดีจงอ่ะออก อันหลานว่าจงทำไมไม่ออกห้องท้องเลยนะ
ท่านก็ลองเพลงเขาซ้อมตาเขาซื้อนี่นะตาซื้อหมดนะครับ ตาซื้อหมดเจ้า มันได้
โอ้เจ้าขึ้นในดนตรีเขาบอกว่า มาซีมาเป็นแฟนพี่เถิดมาน้องมา
แต่แรกที่อย่างก็แต่แรกก็ปิดคลิป
เจ้า มาซีมาเป็นแฟนพี่เถิดมาน้อง
เอายก
มาในน้ำใจเนี่ยของ
เอาเพลงนี่แหละอะไรนะ
ผมใช้มันสิ่งนี้ เจ้าแด มาลายวนวนเคยของจนล้นคอชายมาลายน้ำใจที่เป็นเคยให้เราขออยู่บ้านที่บ้านที่นี่เจ้าว่างไปที่ โอเค รักกิ๊กอีแป๊ะทะนึง
เอาเพลงเนี่ยกัน
เพิ่นมีสู้ได้มีเมียพี่มีชู้วงกันเขารู้กันดี เขาไม่ปราณีนักร้องอย่างพี่บุญน้อยเล็กตักสิ โอ้ยข่อยได้กินเหล้าเพียบบ่ไป
เนี่ย มันติจบว่าเพลงเนี่ย
เอาเพลงไม่พ้น
ว่าเอาเพลงเนี่ยเอาเพลงเนี่ยรถอ่ะใช้สิ่งไหน
เออคน
แต้ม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 
เดี๋ยวมาพ้นเชีย
แต้มแต้มแต้ม
แต่ลังสิต
ไป
เจ้าจะได้เจ้าจะได้ แต่เขาตายที
ไป
เออคอยจะว่าหาเจ้าเพลงข่อยร้องได้ปะตั้งแต่ลังสิตไปเพราะข่อยไม่ได้กินเหล้าข่อยร้องไม่ได้ปะ เราก็ไม่ได้กิน เอาไปใครเอาไปโอ้ โอ้ไม่ต้องไปให้เลยเกียรตินะลูก เขาจะเก็บติดไว้ปึ๊บ น้องสั่งก่อน
เอ้าไม่ยังคุณเลย
เอาตัดเสร็จจากที่หลัง โอ้ แต่สไตล์ดี แล้วตายหรือว่ารวยเขาเนี่ยเขาเล่นเบิ้ลเล่นไปอ่ะ
เอ้า มันคุณนักแก้วตา
แก้วกันนั่นน่ะแก้วเราอ่ะนั่นแหละ
อันนี้ก็แก้วเรา
ไป
อันนี้ก็แก้วเรา
เอานั่นอันนั้น
โอ้ย
อันนี้ก็แก้วเรา
อันนี้เสือเอาแต่ เอา โอ้ยบางน้องยังพูดเขาว่าเนี่ย เขามันหลงคนน้องแต่ มันไม่สนีมันจะใส่บัตรลูกคุณใส่หรอ
เพิ่มผมเปลี่ยนอีกก่อนเราก็
ถ้าหมดอย่างข่อยมามักดอกกัน เหยียบตะปูต่อปอต่อหมันมาเลย ผมมาเรียนมีเพลงเดียวคือว่า เฮ้เฮ้ ฮาฮา
อ๋อแดงเข้าไป
โอ้สำทุ่ง มันคือดัง เออ ดอก เราไม่ได้ปะ จากปานามิ
เวลา
จะเล่าอะไรบอก
เป่าคุย
จบแค่ละที่จบแค่ละที่
อันนี้มันคือดังไรเอาไปน้ำรถเขาป้าดิเรื่องนี้คือว่าพระเอก
กูแหละ
เออแสดงว่าได้ปะ
คนลังควาย
เอาแดงเชียวตายแดงเชียวตายกัน
แต่เขาตาย
ตั้งแต่ลังสีเหลือเจ้ากันไหนว่าไปวะ
บางปะอินละบางโยอินละก็กินไม่น้อยแม่ค้าตาบาน ลอยปากจะลูกคอยมานั่งคอยพวงมาลัย
ผ่านรังสิเชื่อมจิตได้เนื้อ โอ้ยไป ขอลองเข้าเลยนะ วันเสาร์วันอาทิตย์แฟนเขาติดมาตั้งแต่นี้เขาย้ายเลยอันนี้ไม่ใช่เด้อ ริมทางระหว่างที่เก่ามีแฟนแม่สาวหน้าขาวผิวอ่อง ผัดหน้าตาแก้มเสียแรงนั่งล้างชายแดงอยู่ที่ริ ทอง
วางแตง
แดงแดงเป็นแผ่นเหมือนหนึ่งเชิญแฟนที่กินลิ้มลอง รอยยิ้มเหมือนน้ำพึ่งหยดทำให้ผมจะตับต้องจอดรถลงไปมองแดงเล็กแดง วางขายเป็นตับเจ้าของต้อนรับด้วยรอยยิ้มร้อง ถ้าเจ้าดูประตูดินผมไม่ได้ซื้อแตงกินแต่อยากจะจีบเจ้าของ จะแกล้งถามเรื่องความในว่าแตงน้องสองใบ น้องจะขาย เอาไว้คนมา
แตงใหญ่
ขายบ่ละพอไปนะเอาไว้คนละขายบ่ละนั่งเดี๋ยวเอาไว้คนนี้
บอแตงเล็กแตงใหญ่
แตงใหญ่ละว่าขายคนที่ว่าสิละ
เป็นตับ
เออจำได้คนที่ว่าขายบ่ละนั่งแตงเล็กแตงใหญ่ละวางขายเป็นตับ
เมืองนะ
สองต้นเป็นยังวะ
ไอ้ดอง
ถ้าเจ้าทู
เจ้าทุกประตูเด่น
ประตูดิน ผมไม่ซื้อแต่กินแต่อยากจะจีบเจ้าของ
มึงไม่ได้
แกล้งถาม
ไปความนะ
เรื่องความใน
ว่าแตงน้องสองไป
ว่าแต่งน้องสองใบแล้วน้องจะขายไหมน้อง รอยยิ้ม
มันน้ำพึ่งหยดทำให้ผมไปพ้น
แม่น่ะ บ่แม่นบ่แม่น
จอดรถลงมา
บ่แม่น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 ไปลองไปได้บ่
แดงใหญ่ วางขาย
มันไปจบแล้วแหละ
ประตูดิน จะจูประตูดิน
ไม่ได้ซื้อแตงกิน
บ้าคือลืมไงกันปะ
อยากจะจีบเจ้าของ
ตะกี้เจ้าของ รอยยิ้มมันนะมึงอยู่เจ้าของไม่เพราะเจ้าจะ
มัน จึงแจ้งถามไปความในแล้ว
ทำให้ ไปชน
เออ
มาแตงน้องสองใบแล้ว
แจ้งถามเรื่องความใน ว่าแตงน้องสองใบน้องจะขายไหมน้อง
แตงน้องสองใบ เออ
บอกไว้คนนี้ใช่ไหม
มันจะจบแล้ว
ขายบรินั่งเนี่ย
เนี่ยเจ้าที่หลงว่าจะ
เออ
แดงเล็กแดงใหญ่
ถาม เออแต่เออ
ไม่